เมื่อวานได้พูดถึงวิธีการ รักษาใจให้เป็นปกติ ไม่ ถูกความทุกข์ หรืออารมณ์อกุศล ครอบงำ นั่นคือการ รู้จัก น้อมใจนะอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่ากำลังทำอะไรนะ ใจก็อยู่กับสิ่งนั้น การต่อมานะก็คือว่า เวลาใจมันเผลอ เพราะว่าการที่ใจมันจะอยู่กับปัจจุบัน ได้ต่อเนื่องเนี่ยบางทีก็ยาก ธรรมชาติของใจมันก็จะเผลอก็จะแวบ ไหลไปอดีตบ้างลอยไปอนาคตบ้าง หรือไม่ก็ไปจดจ่ออยู่กับ สิ่งที่มากระทบ ในเวลานั้นเช่นเสียงที่มารบกวน หรือว่า ภาพที่ แลเห็น แล้วก็ไม่ถูกใจ เกิด อารมณ์อกุศลขึ้นมา เกิดความหงุดหงิด เกิดความโกรธ หรือว่า เกิดความเศร้า หดหู่เนี่ย อันนี้เป็นธรรมดานะแม้กระทั่งคนที่ ทำความเพียรเจริญสติ ทำสมาธิภาวนาเนี่ย แม้ว่าจะให้ใจอยู่กับปัจจุบันแล้วแต่มันก็ แวบไปโน่นแวบไปนี่แล้วเกิดความทุกข์ขึ้นมา หรือเกิดอารมณ์อกุศลขึ้นมาในใจ สิ่งที่เราทำได้คือ ให้เห็นมันรู้ทันมัน เพียงแค่รู้เนี่ย มันก็ช่วยทำให้อารมณ์เหล่านั้นเนี่ยมัน จางคลายลงไป โดยที่ไม่ต้องไปผลักไสมัน ไม่ต้องไปสู้รบตบมือกับอะไรกับมัน แต่การรู้ที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องเป็นการรู้แบบรู้เฉยๆนะ รู้เฉยๆนะ อย่างที่หลวงพ่อ เทียนท่านใช้คำว่ารู้ซื่อๆเนี่ย เมื่อการรู้เฉยๆเนี่ยหรือว่าการรู้ซื่อๆเนี่ย โดยที่ไม่ไป ผลักไสมันหรือคือไม่ไล่ตามมัน มันก็ทำให้อารมณ์ เหล่านั้นจางคลาย หรือจะเรียกว่าเป็นการถอนใจออกมาจากความทุกข์ก็ได้ ถ้าไม่รู้ซื่อๆเนี่ยนะ แม้จะไปผลักไส หรือขับไสไล่ส่งมัน แต่ก็ไม่ได้ทำให้มัน นะจางคายลงเลยนะกลับทำให้มัน มีกำลังมากขึ้นด้วยซ้ำ หรือจะพูดว่าทำให้ เสียท่ามันเลยก็ได้ เพราะว่าอารมณ์พวกนี้เนี่ยมันก็ มีวิธีการของมันนะ เป็นอุบายของมันก็ว่าได้ในการที่จะยั่วยุให้ ใจเราเนี่ยเข้าไป สู้รบตบมือกับมัน เหมือนกับว่า เรากำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ในบ้าน กำลังสวดมนต์กำลังนั่งสมาธิกำลังอ่านหนังสือหรือกำลังทำงาน แล้วจู่ๆก็มี วัยรุ่นนะ อันธพาล ยืนตะโกนด่าเราอยู่หน้าบ้าน ถ้าเกิดว่าเราอดเราอดรนทนไม่ได้ รู้สึกรำคาญหรือรู้สึกโกรธ ก็จะต้อง ออกไปยืนด่าออกไปไล่ ไอ้ที่กำลังทำงานอยู่ก็ต้องผละต้องวาง ยืนด่าแล้วไม่ไป ก็ต้องออกไปลงไม้ลงมือ อาจจะ ไปไล่หรือเอาไม้นะ ไป ตีเขา เพื่อออกไปจากที่นั่นเพื่อให้ไม่มาส่งเสียงรบกวน หรืออาจจะถึงขั้นตะลุมบอลกัน หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะไม่ตะลุมบอลแต่เขาก็หนี ให้เราก็ไปไล่ตามเขา วิ่งไปวิ่ง วิ่งไล่ตาม เพื่อที่จะเล่นงาน ไอ้วิธีนั้นเนี่ยก็เป็นการ แสดงว่าพลาดท่าเสียทีไปซะละ เพราะว่าทำให้เราต้องทิ้งงาน ที่กำลังทำ หรือต้อง เผลอออกจากบ้าน เพราะอุบายของเขาหรือ ความมุ่งหมายของอารมณ์เหล่านี้ก็คือเพื่อให้เรา ละทิ้งงานที่ทำ หรือว่า ออกจากบ้านนะที่กำลังอยู่ บ้านนั้นคืออะไรบ้านนั้นคือความรู้สึกตัว นะ เมื่อใดก็ตามที่เราไป สู้รบตบมือกับอารมณ์เหล่านั้นหวังจะขับไส ไล่ส่ง นะก็เท่ากับ สมเจตนาของอารมณ์เหล่านั้นแล้ว เพราะมันต้องการให้เราเนี่ยออกจากความรู้สึกตัว ออกจากความปกติ แต่ถ้าเรา ฉลาดพอเนี่ย เรารู้ทันอุบายของ อารมณ์เหล่านั้นนะ ก็ ไม่ไปทำอะไรกับมัน นะก็แค่รู้หรือรู้ทันเฉยๆ มันตะโกนด่า มันมายั่วยุแต่ไม่ได้ผล สุดท้ายมันก็ ยอมแพ้ล่าถอยไปเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ก็แค่อยู่เฉยๆเท่านั้นเอง การอยู่กับปัจจุบันก็ดีนะ การกับการรู้ทันความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นยามที่ ใจพลัดออกจากปัจจุบัน อันนี้เรียกว่าเป็น วิธีการพื้นฐานเลยนะในการที่จะช่วยรักษาใจเราให้เป็นปกติ จะเรียกว่าเป็นไม้หนึ่งไม้สองก็ได้ นะไม้แรกคืออยู่กับปัจจุบัน แต่พอมันเผลอไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เกิดการปรุงแต่ง อารมณ์ขึ้นมา ที่นำไปสู่ความทุกข์ แต่ถ้าเราแค่รู้เฉยๆ นะ มันมีความโกรธขึ้นนะแต่ว่า ไม่มีผู้ทุกข์เกิดขึ้นไม่มีผู้โกรธเกิดขึ้น หรือว่ามีความโกรธนะ เกิดขึ้นแต่เราไม่โกรธ นะมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นแต่เราไม่หงุดหงิด มีความฟุ้งเกิดขึ้นแต่เราไม่ฟุ้งนะ อันนี้เรียกว่ามัน มีแต่ผู้เห็นนะ ไม่มีผู้เป็น หรือไม่เข้าไปเป็นมันเข้าไปเป็น เนื้อเป็นตัวกับอารมณ์เหล่านั้น แต่ว่าจะทำนี้ได้เนี่ยนะมันก็ ต้องอาศัยสตินะ ต้องอาศัยสติแล้วสตินี่จะช่วยทำให้ ใจเนี่ยกลับมาอยู่กับปัจจุบันหรือว่าอยู่กับปัจจุบันได้ต่อเนื่อง หรือแม้ในยามที่ เผลอไผลนะ ไหลไปอดีตลอยไปอนาคตจนเกิด ความทุกข์ขึ้นมาหรือเกิดอารมณ์อกุศลขึ้นมา สติก็ช่วยทำให้รู้ทัน และช่วย ยับยั้งใจไม่ให้โจรไม่ให้โถมเข้าไป ใน อารมณ์เหล่านั้น ไม่ไปรมรันพันตูมัน คือเรียกว่าไม่ผลักไสแล้วขณะเดียวกันก็ไม่ไหลตาม แต่การที่สติจะทำงานอย่างนั้นได้เนี่ยมันก็ต้อง บางครั้งก็ต้องมีตัวช่วยนะ มีตัวช่วยทำให้สตินี่ทำงานได้ไวทำงานได้เร็ว อย่างเช่นบางคนเนี่ยเวลาทำงานต้องการทำงานอย่างมีสติ แต่ว่าก็รู้ว่าใจมันชอบเผลอ บางทีก็มีเสียง คอยเป็นเครื่องเตือน นะคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้มันก็มีแอปนะมี มีโปรแกรมที่ทำให้มีเสียงเตือน เรียกว่าเป็นเสียงเตือนแห่งสติหรือว่าระฆังแห่งสติ อาจจะดังทุกนาทีอาจจะดังทุกห้านาที อันนี้มันก็เป็นการเตือนนะเตือนใจให้มีสติในยามที่ ใจนี่มัน เผลอ แล้วก็ไปยึด นะพอมีเสียงเตือนนะ ได้สติ นะจิตมันก็วางนะ วางเรื่องอดีตวางเรื่องอนาคต หรือว่าวางความคิดฟุ้งซ่านต่างๆลง ที่จริงเวลาเราปฏิบัติเนี่ยเช่นเดินจงกรมเนี่ย หรือว่าสร้างจังหวะเนี่ยอันนี้มันจริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีตัวช่วยอยู่เหมือนกันนะในการที่จะทำให้สติ เติบโตได้เร็วหรือทำงานได้ไว สิ่งนั้นคืออะไรนะสิ่งนั้นคือ นะความรู้สึกเมื่อกายเขยื้อนขยับหรือว่าความรู้กาย มันช่วยเตือนให้ใจที่กำลังลอย เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาหรือเกิดความระลึกได้ขึ้นมานะว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน ทำให้จิตกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ เวลาเราใจลอยเนี่ยนะ คิดโน่นคิดนี่ หรือว่าฝันกลางวัน จู่ๆก็มีคนมาจับมือเรามาแตะแขนเรามาแตะไหล่เรา พอรู้สึกว่ามีคนมาแตะไหล่แตะแขนเรานะ จิตเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันเลย กลับมารู้สึกตัวเลย อันนี้เราคงจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้อยู่ บางทีใจลอยแล้วก็ได้ยินเสียงคนมาเรียก เรียกชื่อเรา จิตที่มันลอยไปกลับมาเลยนะ กลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมารู้เนื้อรู้ตัว ไอ้การสัมผัสที่แขนหรือการเรียกชื่อเนี่ยมันก็จะว่าไปก็คือตัว สะกิดใจให้เกิดมีสติขึ้นมา หรือว่าจะว่าไปก็คือตัวที่ กระตุ้นให้สติมาทำงาน แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องอาศัยคนอื่นมาเรียกหรือมาแตะเพื่อที่เราจะได้มีสติ เพื่อที่จิตมันจะได้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เพื่อที่จิตมันจะได้ปล่อยวาง นะเรื่องราวต่างๆที่กำลังฟุ้งนะ หรืออารมณ์ที่กำลังเกาะกลุ่มจิตใจ เราสามารถจะ สร้างตัวช่วยขึ้นมาด้วยตัวเองได้นะ ก็คือการที่เรายกมือการที่เราเดินนี่แหละ มันเกิดความรู้สึกทางกายขึ้นมานะ แน่นอนนะ บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกนะทั้งที่กำลังเดินอยู่ทั้งที่กำลังยกมืออยู่เพราะใจเนี่ย มันลอย คิดโน่นคิดนี่ แม้กระทั่งขณะที่เดินจงกรมขณะที่สร้างจังหวะ แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งนะพอใจมันฟุ้งไปได้ถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราจะรู้สึกได้ว่า มือกำลังเคลื่อนเท้ากำลังขยับ ตัวกำลังเดิน ไอ้ความรู้สึกทางกายแบบนี้แหละนะ มัน จะเป็นตัว สะกิดใจให้มีสติ เหมือนกับมีคนมาสะกิดเรา ทันทีที่ใจเนี่ยรับรู้ถึงความ รู้สึกทางกายเนี่ย มือที่ขยับเท้ากำลังเขยื้อนเนี่ย จิตมันได้สติเลยนะ ที่เคยหลงก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัว และพอรู้เนื้อรู้ตัวนะมันก็หรือได้สติขึ้นมานี่มันวางเลยนะ วางเรื่องที่คิดวางสิ่งที่เผลอ อันนี้เราเป็นตัวช่วยนะเป็นตัวช่วยทำให้ จิตมันวาง นะ ความคิดฟุ้งซ่านหรืออารมณ์นะอกุศลต่างๆลงแล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เป็นตัวช่วยสติเป็นช่วยให้จิตเนี่ยปล่อยวางได้ ได้เร็วขึ้น เวลาเรามีความทุกข์นะ อารมณ์ต่างๆครอบงำจิตเนี่ย ถ้าเรารู้จักหาตัวช่วยนะให้จิตเนี่ยมันวางอารมณ์เหล่านั้นได้เนี่ย ใจเราก็จะเป็นปกติได้ไว บางครั้งสติเราก็อ่อนนะ ไม่สามารถที่จะ รู้ทันอารมณ์เหล่านั้นได้เร็ว ใจก็เลยจมอยู่กับอารมณ์เหล่านั้น เกิดการแบกเกิดการยึดขึ้นมานะทำให้ใจเป็นทุกข์นะ แต่ถ้าเรารู้จักหาตัวช่วยนะ ให้จิตเนี่ยมันวางอารมณ์เหล่านั้นได้เร็ว ใจเราก็จะเป็นปกติได้ตัวช่วยนั่นคืออะไรตัวช่วยนั่นก็คือ นอกจากที่พูดมาแล้วเนี่ยนะ ก็คือสิ่งที่ จะให้จิตเนี่ยเข้าไปเกาะ หรือว่าเป็นการหางานให้จิตทำ มันคล้ายๆกับว่าเด็กเนี่ย กำลังกำดินสอกำปากกาอยู่ ทำไงจะให้เด็กเนี่ยวาง ดินสอวางปากกาเพราะว่าดินสอหรือปากกานั้นอาจจะไปทิ่มตาเด็กก็ได้ เด็กยังเล็กอยู่ ก็ต้องหา อย่างอื่นมาให้เด็กถือแทนหรือเด็กจับแทนอาจจะเป็นของเล่น นะ ยื่นของเล่นให้เด็กนะเด็กเห็นของเล่นเด็กก็วางปากกาแล้วก็จับ ของเล่นนั้นแทน จิตเราก็เหมือนกันนะ เวลาที่มันไปจับไปแบกไปยึดความทุกข์เช่นความเศร้าความโศกความหดหู่ความโกรธ เราก็ต้องรู้จักหาวิธีที่จะทำให้ นะ จิตมันวางอารมณ์เหล่านั้น วิธีหนึ่งก็คือการที่ หาสิ่งอื่นมาให้จิตเนี่ยสนใจหรือจดจ่อแทน คนที่เขาเวลามีความเครียดมีความเศร้าเนี่ย พอได้มาสวดมนต์นะเขาจะรู้สึกดีขึ้น เพราะว่า พอสวดมนต์เนี่ยจิตมันก็ไปจดจ่อใส่ใจอยู่กับการสวดมนต์ มันก็จะวางนะความเศร้าความเครียดนั้นลง หรือว่าขณะที่เศร้าเครียดนะหงุดหงิดห่อเหี่ยว ก็หันความสนใจมาฟัง เทปธรรมะ เปิด YouTube ฟังครูบาอาจารย์บรรยายธรรม พอจิตมันไปสนใจนะ อยู่กับ ภาพหรือเสียงที่ได้ยินนะ ในระหว่างที่ดู YouTube เนี่ย มันก็ต้องวางนะวางความเศร้าวางความ หดหู่ห่อเหี่ยว ลงไป อันนี้เป็นวิธีการที่หลายคนใช้นะแต่ว่าไม่ได้ฟัง เทปธรรมะหรือว่า สวดมนต์แต่ฟังเพลง จิตพอมันไปจดจ่ออยู่ที่เพลงเนี่ยมันก็ต้องวาง อารมณ์นะที่กำลังเกาะกลุ่มใจตอนนั้นลง แต่วิธีนี้มันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันจะทำให้เกิดการ การติดการยึด หรือเกิดโทษอย่างอื่นตามมา ยิ่งบางคนเนี่ยหันไป หาความสนุกสนานไปเที่ยวกลางคืนเพื่อมันจะได้ ลืมนะความเศร้าลืมความเครียด หรือวางความเศร้าความเครียดลงแบบนี้มันก็ไม่ดี เพราะมันเกิดโทษ นะอย่างอื่นตามมา แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้สิ่งที่มันเป็นกลางๆเนี่ย นะที่มันจะช่วย ทำให้จิตเนี่ยวางอารมณ์ที่เป็นอกุศลได้ บางอย่างก็อาจจะเกิดจากความบังเอิญนะแต่มันก็ ให้บทเรียนให้แง่คิดกับ ตัวเราได้ดี อย่างมีนักร้องดีเจชื่อดังคนหนึ่งนะชื่ออ้อมนะอ้อมสุนิสาเนี่ย เธอเล่าว่าเนี่ย มันมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่เป็นทุกข์มากเลยเพราะว่า เกิดปัญหานะความสัมพันธ์กับ เกิดปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว นะกับคนรัก ถึงขั้นต้องแยกทางกัน ที่เคยอยู่ด้วยกันก็กลายเป็นว่าต้องมาอยู่คนเดียว ไอ้การที่ต้องอยู่คนเดียวเนี่ยนะโดยที่ไม่มี คน ใกล้ชิดอยู่ด้วยเนี่ยมันเป็นความทุกข์มากเลย เพื่อนๆเนี่ยก็กลัวว่าเนี่ยเธอจะอยู่คนเดียวไม่ได้ แต่เธอก็ตั้งใจว่าเนี่ยจะต้องอยู่คนเดียวให้ได้ แต่อยู่แล้วมันก็มีความทุกข์นะเพราะว่ามันคิดถึง เรื่องราวในอดีตเกิดความรู้สึกเหงา มันลืมไม่ลงนะ กับสิ่งที่ผ่านไป ทั้งเศร้าแล้วก็ ห่อเหี่ยว น้ำตาไหลร้องไห้ทั้งวันเลย ขณะที่อยู่คนเดียวแล้วยิ่งต้องคิดว่าต้องอยู่คนเดียวไปอย่างนี้ ไปเรื่อยๆเนี่ยมันยิ่งยิ่งเศร้าเข้าไปใหญ่ ระหว่างที่ร้องไห้เนี่ยร้องไห้จนกระทั่ง หิวข้าวนะ ได้เวลากินข้าวก็ ไปหาข้าวกิน ทำกับข้าวเปิดตู้เย็น ก็มีแต่ไข่ ก็เลยจะทำไข่เจียว ปกติเธอไม่ชอบทำไข่เจียวนะเพราะกลัว กลัวน้ำมันร้อนๆมันกระเด็น แต่ว่า วันนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรจะทำแล้วก็ต้องทำไข่เจียว กลัวก็กลัวนะกลัวน้ำมันกระเด็น แต่ก็ทำ แต่ที่ทำไข่เจียวทอดไข่เจียวอยู่เนี่ยนะ ใจก็จดจ่ออยู่กับการ ทอดเพราะว่าระวังกลัวน้ำมันร้อนๆจะกระเด็นใส่ พอทำไปสักพักก็สังเกตว่าไอ้ความทุกข์ความห่อเหี่ยว มันหายไปเลย มันหายไปเพราะอะไรเพราะว่าใจเนี่ยไปจดจ่ออยู่กับการทำไข่เจียว พอใจมันพะวงนะกับ น้ำน้ำมันร้อนๆว่าจะกระเด็นใส่เนี่ย มันก็ลืมความทุกข์หรือจะพูดอย่างคือใจมันวาง วางความทุกข์ที่ทำให้ร้องห่มร้องไห้ เพราะใจตอนนั้นมันไม่ว่างแล้วใจตอนนั้นมันไปจดจ่ออยู่กับการทอดไข่เจียว แล้วเธอก็เลยรู้ว่าเออ ฉันก็อยู่คนเดียวได้นะ แล้วก็สามารถที่จะรักษาใจอยู่คนเดียวได้ด้วยการที่ หาอะไรให้จิตมันทำ จิตเนี่ยพอมันมี มันมีความสนใจอย่างอื่นเนี่ย ไอ้ที่เคยแบกเคยยึดอะไรเอาไว้มันก็ต้องวาง นะ อันนี้เราเป็นตัวช่วยนะ การหาอะไรให้จิตทำ เช่นการทำงาน ในยามที่ มีความเศร้าความโศก เพราะว่าไปคิดถึงความสูญเสียพลัดพราก หรือโกรธแค้น เพราะนึกถึงใครบางคนเนี่ย ถ้าใจมันเอาแต่คิดถึงเรื่องนั้นถึงคนคนนั้นเนี่ยมันก็มีแต่ ทุกข์มากขึ้น แต่ถ้าเราหางานอื่นให้จิตทำนะ ไม่ใช่แค่การเดินจงกรมการสร้างจังหวะแต่อาจจะเป็นการรดน้ำต้นไม้ นะการวาดรูป การออกกำลังกาย การทำอาหารทำครัว ไอ้พวกนี้ก็เป็นตัวช่วยเหมือนกันนะ ตัวช่วยทำให้จิตเนี่ยมันวางความทุกข์ เพื่อมาจดจ่อ ใส่ใจกับสิ่งอื่นแทน ซึ่งถ้าสิ่งนั้นเนี่ยมัน มันทำให้จิตเป็นสมาธิ หรือว่าทำให้จิตเป็นกุศลก็ยิ่งดีเช่นการสวดมนต์ หรือว่าทำสิ่งที่มีประโยชน์เช่นการปลูกต้นไม้ หรือว่าการวาดรูปนะ จริงๆแม้กระทั่งเวลาที่เราเดินจงกรมแล้วเรารู้สึก เผลอนะเกิดความทุกข์ขึ้นมาเพราะ ใจมันไปนึกถึงเรื่องราวในอดีตหรือไปพะวงกับเรื่องราวในอนาคต เกิดความเศร้าเกิดความวิตกกังวลขึ้นมา และใจมันก็เผลอไปยึดไปแบกอารมณ์เหล่านั้น เราก็รู้แต่ว่าใจมันไม่ยอมวางนะ ทำไงใจใจมันวางได้ ก็อาจจะเปลี่ยนความสนใจของจิตนะไปมองท้องฟ้า นะฟังเสียงนกร้อง นะ หรือว่า มองต้นไม้ มองดอกไม้ที่มันขึ้นอยู่ตามข้างทาง จิตเนี่ยมันก็พอมันไปสนใจสิ่งอื่นเนี่ย มันก็ต้องวาง ไอ้อารมณ์ ที่กำลังเกาะกลุ่มหรือที่กำลังแบกไว้ก่อน จิตมันเหมือนคนมือเดียวนะ มันจะจับอะไรมันก็จับได้ด้วยมือหรือแขนข้างเดียว ถ้าจะไปจับสิ่งอื่นแทนมันก็ต้องวาง สิ่งที่กำลังจับกำลังถือไว้ก่อน นะมันจะถือสองอย่างไม่ได้ นะอันนี้เป็นธรรมชาติของจิตคือมันรับได้อารมณ์เดียว เมื่อจิตไปรับรู้นะ นะ เสียงนกร้อง หรือไปรับรู้เมฆ นะท้องฟ้านะ นะ หรือว่าไปรับรู้ดอกไม้ มันก็ต้องวาง เรื่องราววางความคิดวางอารมณ์ต่างๆที่ถือที่แบก เอาไว้ ลงชั่วคราว ตรงนั้นแหละที่ทำให้นะ จิตมันเริ่มจะเป็นปกติขึ้นมาได้ อันนี้เรียกว่า มีตัวช่วยหรือรู้จักหาตัวช่วยนะ เพื่อให้จิตมันวาง เดี๋ยวพระตัวช่วยมันทำให้จิตเป็นสมาธิ และมันก็ไม่มีโทษทำให้เกิดความยึดติด มากมายตามมาเนี่ย นั่นมันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ พวกเราซึ่งเป็นนักปฏิบัติ หรือแม้แต่คนทั่วไปเนี่ยต้องนะรู้จักขวนขวายนะ ในการหาตัวช่วย ช่วยสติมันทำงานได้ไว ช่วยจิตปล่อยวางได้เร็ว งั้นถ้าเรา รู้จักนะเฝ้ามองพิจารณาจิตมันก็จะเห็นการทำงานของจิต แล้วเราก็รู้ว่าจะมี ใช้อุบายอะไรนะในการที่จะ ทำให้จิตเนี่ยมันวาง ความทุกข์เหมือนกับที่อ้อมเนี่ยเขา สังเกตจากการที่ใจเนี่ย มันเบามันสบายมากขึ้น หายเครียดหายเศร้าเนี่ยขณะที่กำลัง เจียว ทำไข่เจียวหรือขณะที่กำลังทำครัว ถ้าเราสังเกตใจของเราเนี่ย หรืออาการของใจ เวลามันทำนั่นทำนี่หรือเจอนั่นเจอนี่เนี่ย เราจะรู้ว่าเออจะมีอุบายอย่างไรนะในการที่จะทำให้ ใจมันวางความทุกข์ หรือว่าทำให้ใจมีสติมากขึ้น แล้วเราก็ รู้จัก ใช้วิธีการเหล่านั้นเนี่ยมา มาโน้มน้าวจิตใจ หรือช่วยทำให้ใจมันปล่อยวางความทุกข์ ได้เรื่อยๆนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องสังเกตนะ แล้วก็ต้องรู้จักนะในการหาตัวช่วย เพื่อให้ใจเนี่ยได้กลับมาเป็นปกติ มีความผ่องใส หรือ มีความตื่นรู้มีความเบิกบาน ได้อย่างต่อเนื่อง เช้านี้เพียงเท่านี้นะกราบพระ